สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ครับ
มากับคุณช่างป้าสวนผักนะคะ มาบ้านปู่พองย่าพานะคะ โอ้โห เสร็จแล้วก็สวยด้วยนะคะนี่กระเบื้องก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนล
เปิดประตูป่ะ
ทาสีฟ้าสดใสสวยงาม
สวยเนาะ
อืม
แม่ดามาตั้งแต่ตอนทาสีนะแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย โอ้
ตอนทาสีพี่เสือไม่ได้มาตอนนั้นไปอบรมอสม
เออแม่ดามากับแอนเนาะ
จ้ะ
มาตอนทาสีแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะ
ใช่เลยดูสีเรื่องแรกเลย
แล้วเราก็กลับ ฮะ
โอ้สวยด้วยนะเนี่ย
เออสวยนี่ นี่โอ้โห สวยสวย
โอ้ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงบันได
เออบันไดหายไปแล้ว
บันไดหายไปแล้วกลายเป็นกระเบื้องแล้ว
นี่หน้าแล้วมันถึงดูกว้างโล่ง
โอ้ นะ
โอ้ นี่น่าละปูกระเบื้องถึงใหม่เนาะ อู้ใหม่เลยนี่กระเบื้องลายใหม่เลยนะ เอฟ ซี สวยนะตรงนี้ตรงตรงนี้มันเป็นบันไดนะคะกระเบื้องจะลายไม่เหมือนกันเนาะนี่เพราะว่าเอากระเบื้องมาใหม่นะคะ
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงกับลายเดิม
นี่มาด้วยกันนะคะ ขาดแต่ปุ๊นะคะ มากันหมดนะคะ มีแต่ปุ๊นะคะที่ไม่มาอ้าวน้องมาก็ ฮ้อนบ่ย่า
ห่อน ก็จะลง
สวัสดีค่ะย่า
จ้า
คิดฮอดดีเลย
หาก่อน
ฮะ
หาก่อนไม่กินวะ
แล้วนอนหรือบ่
อ๋อ แต่ว่าน้องเขาเขาแข่งก็บอก
นี่ไงติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
ติดแอร์เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุด ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ไฟก็สวย
ใครเป็นคนเลือกสีเนาะสวยจัง
นี่ ไฟก็สวย
อาแหม่ม
มันแมทกันกับสีกระเบื้อง
น้องแหม่มเลือก
อืม
สวยงามมากเลย
ตอนที่มาน่ะก็ยังไม่ ตอนที่แม่ดามาน่ะก็ทาสีเนาะ
เมื่อก่อนใส่กระโดดเลย
ได้ยังกิน
มียางแห้งบ่
ปลากระป๋อง ปลาสาเอาปลาซิวมาแต่ซิเลอ
เอาก็ยังว่าอีเบไปตึกสะดุ้ง
ปลาคือเป็นแต่แซ่บแท้ มกบ่หรือแกงโอ้ยเป็นแต่แซ่บ
มก มกหม้อ
เป็นแต่แซ่บเนาะมกปลาซิว
ไม้ก็แซ่บหั่นแหล้วเนาะ
กินข้าวกับปลากระป๋องนะคะเพราะว่าน้องปุ๊ ตอนที่มากันน่ะปุ๊กำลังทอดไก่นึ่งข้าวอยู่แล้วก็จะทอดไก่
ไปเกี่ยวหยังกับวันพระ
กว่าจะได้คลิปให้คุณผู้ชมชม
คนละคนละสองคนละสามผุน
สองไม้สองมือ
ดู สองมือนะ เอฟ ซีเอ
บ่บ่มีมาก
อ่า
้ยกว่า
เลยล่ะ
ไม่ขาตั้งกล้องไม่มีกับเขา
จะได้คลิป
เออ
เอามาดูแอร์นะคะ โอ้ทดสอบแอร์ โอ้ยเย็น แล้วก็นั่ง ตากแอร์เย็นๆก่อนนะ
โอ้เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทด แอร์ก่อนเด้อแต่ละ
มา โอ้เย็นเย็น โอ้เย็นมากเลย
โอ้โหนั่งตรงนี้ยังเย็นเลย
ทอดแล้ว ก็เย็นแล้วเนาะรถทอดนี่เหรอ
อืม
ปิดประตูยิ่งเย็นนะนี่ปิดประตูมันออกไป
แล้วทดลองดู
ว้า
เย็นมาก
เย็นขนาดเลย
อืมทำไมเขาเย็นขนาด
ดาด้าสนใจติดแอร์ไหม
สนอยู่
สน
แต่ว่าค่าจะไม่มีจ่าย
สนใจเราก็ยังอยากติดแอร์เลยเพราะปีนี้มันจะร้อนมากมาก
เสือบอกจะติดจะติดไม่ติดสักที นานแล้ว
ค่าไฟมันจะแพงไหมล่ะติดแอร์
ไม่แพงค่าไฟเดือนละหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ไม่แพง
ดาดาร้องเสียงหลง
ไม่
เดี๋ยว
เลย
ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่ติดดีกว่าโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เสือเสือน่าเอา เพราะว่า
ยี่ห้อไดกินเหรอยี่ห้อนี้ทนที่สุดแล้ว
เออ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ดาด้า
แพงที่สุด
ดาด้าเจ้ายังไม่เคยติดแอร์เจ้าต้องมาดูว่า
ใช่
มิตซูบ่เสือ
ความเย็นเจ้าจะนอนหลับสบายขนาดไหนถ้าเจ้าบ้านเจ้ามีแอร์
เป็นแอร์ที่
แต่ค่อยแพ้แอร์
แม่ดาก็คือว่าแอร์ยี่ห้อนี้เป็นเป็นไอ้คอมเพรสเซอร์เครื่องทำความเย็นทำให้กับอีกหลายๆยี่ห้อ
เหรอเสือโอ้เย็นมาก
อ่า
ถ้าถ้าถ้าไปเป็นหมื่นค่อยเป็นคนแพ้แอร์
เลยสบาย อย่าไปเชื่อลุง
นี่
ค่อยค่อยไม่ติดแอร์เลย
อย่าไปเชื่อลุงนะ
อ่า แอร์เดือนเท่าไหร่
ถ้าไปเป็นหมื่นต้องเป็นโรงงานแล้วนะ
แอร์เดือนเท่าไหร่แม่
นะโอ้ไม่ถึง
สองมันบ่ได้
มันใหญ่เมื่อแบบมันกินเข่า
มันบ่ได้กินข้าวมันว่าแต่เศร้าพุ่น
เออ
ถ้าพยายามบอกมากินก็แบบไม้เต็มเต็มหม้ออยู่
มันว่ามันบ่ได้ออกจากห้องมันว่า
ก็จะห้อง
เออ
ว้า
มันก็สมควรตัวแล้ว
ว
มันคือ
เขาอย่างกับปลากระป๋อง
ไม่งั้น
อืม
อยู่หน้าแค่มีแค่ไม่ครัวเดียวนี่จานไม่ครัว
อันนี้ซักแม่
ปวด
มันสิแสบส่ำใดติ
อยากไปอยู่หน้าอีก
โพูน
เอาเอาเสือเสือเสือมีอะไร
สามแม่ครัวเนาะ
บ่แม่นมึงสิได้มากินอยู่พี่บ่ซั่น
เสือโอ้โหโอ้โหดูดูลุงนะดูลุง
อาบน้ำกันป้ามันอาบห้องก่อน
ไม่ใช่ลูกดังจะบอกไม่ไหนไปเท่าไหร่
อ่ะ ยกเตียงไหมยกเตียงไหมยกยัง
ฮะ
ปาดมืดแล้วใส่แว่นตาดำ
โอ้ใส่แว่นตาโอ้โหใส่แว่นตาดำยกด้วยโอ้โหพี่น้อง
เออแว่นตาอยู่เนาะ
ไม่ใช่
มืดโอ้โหแม่ลุงยกสบายมากเลยโอ้โหดูดู
การแรกการตีโอนเมียเบิด
บ่บ่เห็นหุ่งแล้วแว่นตาดำนี่
โอ้
โอนเมียเบิดไปขอเมียใส่ที่หลังมาสั่นตามนั่น
โหดู
คือดีเป็นลังเทือแท้
โอ้ลุงแกย้ายไวมากเลย
โอ้ยเพราะเธออะไรโอนให้กูเธออะไรโอนมันมาเวลาจ่ายยังมันปรับเนี่ยเอามันซีเมียให้เลย
ลุงย้ายไวมาก มีอะไรอีก
เมื่อกี้ถามก็เลยว่าโอนให้อีกบอกมึงว่าไปที่โตบอกขอมันใส่เอาไป
อืม
เออรายการเท่าไหร่
คือดีแต่ว่า
เตียง
หลายเดือนอะไรแต่มันมาอยู่เลยแต่มันมาอยู่
บ่ เออ
เตียงต้องรื้อ
เวลาคอยเอามืด
ดีแล้ว
เตียงต้องรื้อหรอ
มันเอามันซีเมียมันให้เลย
ฮะ เตียงดื้อบ่
รื้อสิ
ต้องรื้อเตียงนะ
โอ้มันออกประตูบ่ได้เนาะลืมเขา
ต้องต้องเรียงโอ้ต้องรื้อดิ
แม่นมันเอาออกบ่ได้ดิ
ไปไป
ไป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 
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ยคากล้องกับบ่มีน้ำมูมืดมึงเอามาอยู่บ่มืด
ไม่
มึงบ่ทายมายืมเนี่ย
ภาษาครับภาษาภาษากับปดา
อย่าพาหาคากล้องก่อน
เอาเพื่อนบะหมี่เพื่อนบะหมี่ขาเพื่อนบะหมี่ขาขา
หาคากล้องอยู่
ภาษาไม่ได้เอาขาเข้าเลย
เยี่ยมเลย
นี่รู้ทำไมยี่ห้อนี้มันเย็นมากเลยเนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นที่เย็นที่สุดแล้ว
นี่ห้องนี้น่ะ
ยี่ห้อแดงที่แพงที่สุดแล้ว
โอ้ ขนาดยี่ห้อเราไม่เย็นขนาดนี้เลยนะ
เอ้ามันคือบ่อ้างไว้สมืด
อ้างคืออย่าง
นี่แหม
อยู่บ้านพ่อเนี่ยเขาก็ใช้แต่อันนี้แหละมันดีนะ
คากล้องก่อน
เบาด้วยไม่มีเสียงดังทุกอย่างเลย
ยัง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 
คากล้องกับอันนี้มันคือบ่อ้างไว้สมืดครบตัวใด
ใช้มาตั้งหลายปีก็ยังไม่ดัง
ลุกพูดไปได้ในผม
รัฐบาลดูหน่อยที่มันคือบ่ออก
อันนี้
เล็ก เล็ก
ไม่รู้ค่อยไม่เคยใช้อยู่
เออ
บ้านไปพื้นที่สามมาเข้ามาหน่อยครับ
อ่ะไม่ได้ที่มันได้หรอ
ไม่ยัง เย็นสวยๆน้องปากจ้ะ
หัวไม่ต้องแกลงเลย
ใส่น้ำด้วย เห็นอยู่เขามาเขามาแบบไหน นั่นละตะแคงเอา
เอาคิดว่าผ่านไปว่าใช่ ตัวยังบอก
เดี๋ยวยัง
ยังไว้ มาคุณหาไว้ทำ
โอ้เขาปาเพียงบอล วางลงวางลงวางขยะเอาไปลอยเลย
โอ้โหประตูประตู
ไปไปไป
เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวเราถอยเราถอยก่อนเราถอยก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาประตูประตูภาษา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ลงมาทีลงมาลงได้ลงได้ลงได้ลงมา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 
เอาลงลง
เอายก
เอายก
ยกหัวเตียงด้วยไป เดี๋ยวยกสูงเลยไหมข้างไหนอะไรเดี๋ยวมันเบาเลย
ไม่เราไม่ยกสูงเราปวดต่ำแล้วเนี่ย
ขาขาขาเอ้ยก๊อฟ
เข้ามาได้ปะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับให้หมดเข้าไปก่อน เอาไปดีแล้วเข้าไปกันนะ
ทำไมเรายก
ก็ตายแล้ว
ยกไป
เดี๋ยวมีคนจับเลย
ฮะ
มันเข้าบ่ได้
ถ้าถึงแกให้แกเธอก็จะหนีเอาไว้
อืม
เอาฝั่งนู้นไว้จะไว้พัก อืมเอาไปไป
ไม่หนีบอกไม่พุ่นบอก
นะ
ไม่หนีบอก
ครับผม
มาแล้ว
ไม่พอนะ
มันแอร์ลงมา
บอกไม่ไม่ให้แกใกล้แกแกเป็นหอบ
ไม่แอใกล้แก
แกเป็นหอบ
ไอ้ตรงนี้
แกเป็นฮิปฮอป
ฮิปฮอปต้องเช็ดออกเลยลอกออกเลยลงเหนียวได้ออกเลย
ฮิปฮิปฮิปฮอป
ตรงนี้ต้องลอกออกฝุ่นมันเยอะฮิปฮอป
ยิบยิบห้อง
ไม่ใกล้แอร์จนเกินไปก็เหมาะสม
ฮิปฮอปแล้วฝุ่นเยอะเนี่ยมันไม่ได้ นี่ตรงนี้ต้องดูแลดีๆเนี่ยตรงนี้เช็ด โอ้ยเสียจัง อันนี้ไฟไหม้แห้งจ้ะ
เอาได้ขาเอาไว้เอาไว้ขาเอาไว้
โอ้หนอ ไม่ยังไหลกองยัง
มันต้องเอาเอาไว้ตัว
เตียงนอน
เอาเอาไว้แล้วมันต้องเอาไปไปไป ไปก็ตาย ไอ้คนคน ก็ยกให้หน่อยมาตัว
พอดี
สูงสองสั้นตัวที่นอน
แล้วมักสูงบ่
จักแล้ว
แล้วมักต่ำบ่แล้วมักสูง
โอ้ยแล้วมีเท่าไหร่เราไปอยู่เบิดได้
สูงอย่างเดียวเลยทีมลงสูงอย่างเดียวเลยบ่สูงบ่ทีมลงต่ำเลยบ่
บ่
โอ้ สำคัญหัวที่นอนเนี่ยต้องไม่มีฝุ่นเลย
เสร็จแล้วนะคะ
มีไม้ขนจัดไว้เที่ยง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราออกไปยังนี่เลย
เสร็จแล้วนะคะ
นี่
ไม่เราบอก
เอาเตียงมาแล้ว
ถ้าไปจะออกก็ออกเลย